พี่พี่เอสคิดว่าเป็นล้านไหมพี่เอสซื้อให้ทหารนะพี่
ไม่ว่าไม่ถึงอ่ะพี่แสน
บอกว่าเป็นล้านเนาะ
เป็นล้าน เป็นล้าน เป็นล้าน
อ่ายามาฮ่าเราไปดูที่ราคาเท่าไหร่ล้าน
ได้นะคะ
ล้านสามแสน
เนี่ยล้านกว่าเอานี่ตัวละเป็นล้านนะลองเล่นสิ
ล้านสามแสนจี๊บลองดู ลองเป็นบุญตา
อยากเล่นไหมคะ
ลูกชายไม่มาตัดตัดสุรินมาตัดสุรินมาเนี่ย
พี่ดีครับพี่ครับ
อันนี้เล่นเองอัตโนมัติเห็นนะ
พี่จำผมไม่ได้แน่ๆเลย
นั่งนั่งนั่งแล้วก็ทำมือได้ค่ะ
เอาจี๊บจี๊บเอาจี๊บเล่นให้พี่เขาดู
ใช่ค่ะ นั่งแล้วทำมือได้ค่ะ
เอา
น่ะ
เออเหมือนเลยค่ะ
อ่า อะไรเลยนะ
อันนี้ก็เล่นอัตโนมัติได้
ลองดูราคาอะไร
ใช่ค่ะ
พี่เขาให้
ได้เลือกได้ค่ะแบบ
พี่ผมจำพี่ได้
เลือกไป
ผมจำพี่เขาได้ได้
อ๋อค่ะ มันเลือกได้ค่ะในแพดค่ะ
อ่า เอาจี๊บมาลองนี่ราคาล้านกว่า อืมท่านผู้ชมล้านล้านกว่าล้านเท่าไหร่พี่ไก่
ล้านสามแสนเก้า
ล้านสามแสน
เกือบล้านสี่อ่ะ
ค่าอะไรนะคะ
ห้าปีบวก
อืมท่านผู้ชม
ห้าบวก
มันเป็นเขาเรียกว่ากล่องเอ่อมันเป็นระบบ
นี่
ดูเสียง
เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะคาเวียร์ค่ะ
อืม
ค่ะ เป็นแบบมันก็เหมือนไฟฟ้าไหมมันเป็นรูปแบบ สามารถใช้ได้สองแบบเลย
อืม เนี่ยจิ๊บผมถามหน่อยครับ พี่ผมอยากถามพี่ผู้ชายว่าทำไมไม่มีอ่าเปียโนฮอนด้ามีแต่เปียโนยามาฮ่าพี่ เปียโนฮอนด้าไปไหนครับมาทำรถนะไม่
เอ้า
เข้าใจถามนะ
ยามาฮ่านี่ก็
อ่าจี๊บเล่นแล้ว
เป็นของสยามกลการเขาก็ทำรถนี่
จี๊บเล่นแล้วจี๊บเล่นเพราะมากครับ
ผู้นำเข้าค่ะ
อ๋อสยามกลการ
ตัวแทนนำเข้า ใช่ค่ะ
เป็นผู้นำเข้าทั้งรถและเครื่องดนตรียามาฮ่า
เป็นผู้นำเข้าของนิสสันใช่ค่ะ ใช่
โอ้เสียงเพราะมาก
อ่าสยามนิสสันสยามกลการแล้วก็อย่างอะไรนะไดกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่สาวใครอะ
คนละเรื่องคนละเรื่องกับตัวเมื่อกี้เลย
ตบมือดิตบมือดิตบมือดิโอ
เสีย้งนุ่มกว่าที่บ้านเยอะเลย
เหรอ
เปลี่ยนได้นะคะ เปลี่ยนรุ่นได้ค่ะ
อ่าราคาอยู่ที่ละล้านเก้าแสนครับ
อันนี้คือ อันนี้พอซื้อไปแล้วนี่ดูแลตลอดชีวิตไหม
แล้วก็ล้านสามครับดูนี่ครับ
ดูแลตลอด
ดูแลตลอดแบบไปตั้ง
ชีวิตใครคะ
ตลอดไปตั้งทรงตั้งเสียง
มีดูแลบริการตลอดอยู่แล้ว
พี่จำผมได้ป่ะ ไม่ได้หรอก พี่เขาอยู่ทีมงานยามาฮ่าเวลาแสดงคอนเสิร์ตพี่เขาเคยไป
อ๋อค่ะ
นี่เขาเป็นนักดนตรียามาฮ่าครับ เคยเล่น
เคยเคยเรียนยามาฮ่า
ครับ แล้วพี่เขาเคยเวลาจัดคอนเสิร์ตพี่เขาจะไปจัด
อ๋อ
ผมจำได้ครับ
เรียนที่ไหนคะ เรียนโลตัสศรีนครินทร์
KPM
เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว
อ๋อ
ครับ
มีมา
เขา
เปิดเปลี่ยนเป็น คือจะเปลี่ยนเปลี่ยนแบรนด์เปลี่ยนเจ้าของเป็นมืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับ ขอบคุณครับพี่ครับ ขอบขอบคุณ
ได้ยินดีค่ะสวัสดีค่ะ
ราคาล้านเก้าเกือบส
ล้านสามแสนเก้าหมื่นบาท
นี่อันนี้ล่ะ
มันแพงเพราะว่ามันเล่นเองได้ค่ะ
อันนี้ล่ะ
ล้านเก้าเออตอนนี้ล้านเก้ากับล้านสามนี่คือ
อ่า เขามีสองแบบไง
อ่า ถ้าไม่ถ้าปกติก็คือตัวนี้ แต่ถ้า
อ๋อ
อ่า
อยากจะมีกล่องตัวนี้มาก็เป็นราคานี้ค่ะ
ใช่ครับ
body เดียวกัน
อ๋ออ๋อ เพิ่ม
อืมโอเค ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปสร้างบ้านใหม่
อยากได้เหรอ รอหนูบ้านใหม่มีบ้านใหม่ก่อน ขอบคุณนะครับ
แล้วว่ามันมีหลายแบรนด์มากเลยอ่ะ
ประตูแคบไปเอาเข้าบ้านไม่ได้
ครับ
ผมรู้เลย
เออ โอ้โห
ปกปกติเขาชอบแบบ เป็นเป็นบ้านที่เป็นแบบโถงสองชั้นใช่ไหมพี่แอดแบบว่า
อ่า อ่า
ราคาเกือบสองล้าน
แบบว่าของเราจะเป็นชั้นเดียวแต่ต้องมันต้องแบบทำเป็นโถง.